วนกลับมาอีกครั้งในปีนี้นะคะกับ หนึ่ง เมษาวันโกหก ซึ่งเป็นสโลแกนที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่าทำไมต้องโกหก โกหกอะไร โกหกใคร ใครเป็นคนเริ่ม เริ่มตั้งแต่เมื่อไร ถ้าใครสงสัยอะไรแบบนี้เหมือนกับเรานะคะ งั้นเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ วันโกหกนั้นมีที่มาที่หลากหลาย แต่ประเด็นก็คือมันไม่มีอันไหนแน่ชัดเลยนะสิ พวกเราก็เลยทำได้เพียงแค่คาดเดาจากบันทึกต่างๆ จากลายลักษณ์อักษรและก็เรื่องเล่า ซึ่งบางที่ก็บอกว่าจุดเริ่มต้นของวันโกหกเนี่ยอยู่ในสมัยเรเนซองส์ บางแหล่งก็บอกว่าอยู่ในสมัยยุคกลางของยุโรป บางแหล่งก็บอกว่าจะเก่าแก่ไปถึงสมัยโรมันหรือว่าก่อนคริสตกาลกันเลยทีเดียว แถมยังเป็นเทศกาลในหลายๆประเทศในยุโรป รวมถึงตะวันออกกลางอีกด้วย ถ้างั้นเรามาลองไล่ดูกันเลยดีกว่าค่ะในสมัยยุคกลางนะคะ มีงานเขียนของกวีชาวอังกฤษชื่อว่าเจฟฟรีย์ ชอเซอร์ ซึ่งเขาเขียนเรื่อง Nun's Priest's Tale ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยในเรื่องเนี่ยก็จะมีไก่ตัวผู้ตัวหนึ่งที่ถูกหลอกโดยหมาจิ้งจอกนะคะ ซึ่งในเนื้อความส่วนนี้ก็ได้กล่าวไว้ว่า Since March began thirty days and two หรือแปลให้ง่ายๆก็คือ สามสิบสอง วันหลังจากที่เดือนมีนาคมเริ่มต้นขึ้น หรือก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายนนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ นักวิชาการหลายคนก็คิดว่าเนี่ยอาจจะเป็น error ในการคัดลอกต้นฉบับในสมัยนั้นนะคะ ก็ลายมือเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะอาจจะหมายความว่า สามสิบสอง วันหลังจากการสิ้นสุดของเดือนมีนาคมหรือก็คือวันที่ สอง พฤษภาคมนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามงานชิ้นนี้นะคะ ก็ยังไม่ใช่หลักฐานที่แน่ชัดถึงที่มาของวันโกหกค่ะ มาต่อกันที่ฝรั่งเศสนะคะ ในประเทศฝรั่งเศสก็มีการฉลองวันโกหกนี้เหมือนกัน โดยชื่อของเทศกาลก็คือ Poisson d'avril หรือว่า April Fish นะคะในภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันจะกลายเป็นปลาเมษาอย่างนั้นเหรอ เราก็ไม่แปลกันดีกว่านะคะ โดยที่มาของชื่อนี้นะคะ ก็มาจากบทกลอนในปี หนึ่งห้าศูนย์แปด ของ Eloi de Merval ชื่อว่า Le Livre de la Diablerie หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ The Book of Deviltry นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ยังไม่สามารถฟันธงว่างานเขียนชิ้นนี้พูดถึง หนึ่ง เมษายนว่าเป็นวันโกหกได้ โดยไอเดียของ April Fish นะคะ นี่ก็เหมือนกับว่าในเดือนเมษายนเนี่ยมันจะเป็นฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม ซึ่งมันก็หลังจากฤดูหนาวนะ มันก็จะมีปลาที่หิวโหยอยู่มากตามแหล่งน้ำนะคะ ซึ่งคนก็สามารถไปตกปลาจับปลากันได้ง่ายๆในช่วงนี้มากกว่าเดือนอื่นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมามันก็จะกลายเป็นแพลงที่เอากระดาษปลามาแปะหลังเพื่อนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอีกแหล่งที่มาที่คนพูดถึงกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั่นก็คือการเปลี่ยนปฏิทินในฝรั่งเศส ซึ่งต่อมาก็คือในยุโรปแล้วก็ทั่วโลกเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็เกิดในศตวรรษที่ สิบหก เช่นกัน บางที่ก็ว่าเป็นปี หนึ่งห้าหกสี่ บางที่ก็ว่าเป็นปี หนึ่งห้าแปดสอง โดยพวกเขานะคะได้เปลี่ยนปฏิทินจากแบบจูเลียนที่เริ่มต้นฉลองปีใหม่กันวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แล้วก็ยาวไปจบวันในวันที่ หนึ่ง เมษายน มาเป็น หนึ่ง มกราคมตามปฏิทินของเกรกอเรียนนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีผู้ที่ขัดขืนไม่ยอมเปลี่ยนวันปีใหม่ตาม หรือว่าก็จะมีผู้ที่ลืมว่าอ้าวนี่เปลี่ยนวันปีใหม่แล้วหรอนี่ถูกย้ายเดือนมาแล้วนะ อันเนี้ยเขาก็เฉลิมฉลองปีใหม่กันในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมจนถึง หนึ่ง เมษายนนั่นเอง ซึ่งคนทั้งสองกลุ่มเนี้ยก็จะถูกมองรวมกันว่าเป็นพวกเจ้าโง่ที่เฉลิมฉลองกับอะไรที่มันไม่มีอยู่แล้ว ฉลองกับอากาศงั้นเหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดมันก็ยังไม่ใช่หลักฐานแน่ชัดว่า หนึ่ง เมษายนนะคะถูกใช้ให้เป็นวันโกหกจนกระทั่งในปี หนึ่งห้าหกหนึ่ง ก็มีกวีชาวเฟลมิชนะคะเฟลมิชก็คือ dialect หนึ่งของภาษาดัตช์นะคะชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเดนได้เขียนไว้ในบทกลอนของเขานะคะว่ามีขุนนางผู้หนึ่งได้ให้คนรับใช้ของเขานะคะไปทำธุระที่มันไม่มีอยู่จริงอ่ะคือแกล้งให้คนรับใช้ไปอ่ะโดยคนรับใช้ผู้นี้นะคะก็มาระลึกได้ตอนหลังว่าอ้าวนี่ข้าถูกหลอกใช้นี่นะก็เพราะว่ามันเป็นวันที่หนึ่งเมษายนยังไงล่ะซึ่งการใช้ให้คนไปทำธุระหรือว่าอะไรที่ไม่จริงๆแล้วมันไม่มีอ่ะก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะคะแม้ว่าเวลาจะผ่านไป สี่ร้อยห้าสิบ กว่าปีแล้วก็ตามอย่างเช่นการส่งคนไปร้านยาเพื่อไปรับนมนกพิราบมันพิราบมีนมเหรอมันมันก็แปลกๆเนาะหรือว่าส่งคนไปร้านหนังสือเพื่อไปรับหนังสือเรื่อง History of Eve's Grandmother ซึ่ง Eve อ่าอาดัม Eve อีฟไม่มี grandmother ถูกไหมเพราะอีฟเกิดมาจากพระเจ้าไงอีฟไม่ได้มีคุณยายและในที่สุดในปีหนึ่งหกแปดหกนะคะก็มีการพูดถึงหนึ่งเมษายนว่าเป็นวันโกหกเป็นลายลักษณ์อักษรสักทีโดยนักสะสมโบราณวัตถุผู้หนึ่งนะคะที่ชื่อว่าจอห์นออเบรย์ซึ่งเขาได้เขียนไว้ในหนังสือของเขาชื่อ Remains of Gentilism and Judaism ว่า Fool's Holy Day ซึ่งหลักฐานต่อมาในปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะก็จะเป็นไดอารี่ของสาวชาวบอสตันผู้หนึ่งที่ชื่อว่าแอนนากรีนวินสโลว์นะคะซึ่งทำให้รู้ว่าวันโกหกเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในแคนาดาและนิวอิงแลนด์เหมือนกันนะคะโดยเธอได้บันทึกไว้ว่าพ่อของเธอก็จะแกล้งแม่ในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะบางทีก็ให้ไปทำโน่นทำนี่หรือว่าให้ระลึกถึงเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะในวันโกหกนะและในปลายศตวรรษที่สิบแปดนะคะสื่อในอเมริกาก็เริ่มฉลองหนึ่งเมษายนเป็นวันโกหกกันแล้วแล้วมันก็แมสขึ้นเรื่อยๆจนในศตวรรษที่สิบเก้านะคะไปอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์กันเลยทีเดียวทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้ววันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยเขาแกล้งอะไรกันบ้างโดยในศตวรรษที่สิบเก้านะคะสิ่งที่ชาวฝรั่งก็มักจะแกล้งกันในวันโกหกนะคะคือการวางก้อนอิฐไว้ใต้หมวกนะคะทีนี้พอคนเดินผ่านไปผ่านมามันก็จะแบบ feel แบบอยากเตะอะพอเตะหมวกแล้วก็จะเป็นไงป๊ากเตะก้อนอิฐนะคะให้เจ็บเท้าเล่นกันแทนหรือว่าจะเป็นการทิ้งของมีค่าอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์นะคะไว้ในที่สาธารณะโดยมีเชือกห้อยติดไว้นะคะพอมีคนจะมาหยิบจึ๊กเชือกก็ดึงให้กระเป๋าสตางค์มันหนีนะคะก็หนุกๆดีหรือว่าอย่างสุดท้ายก็คือการเอาเหรียญนะคะไปลนไฟให้มันร้อนแล้วก็วางไว้พอคนที่มาหยิบนะคะก็จะร้องเจี๊ยกเลยเพราะว่าเหรียญนั้นมันร้อนนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการเล่นกันในโรงเรียนในอเมริกาด้วยโดยเด็กนักเรียนนะคะก็จะแกล้งครูโดยการขังครูไว้นอกโรงเรียนเลยจ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คงไม่มีใครเล่นแบบนั้นกันแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสี่ยงโดนเตะออกจากโรงเรียนได้ง่ายๆเลยแล้วก็ยังมีการแกล้งกันอีกมากมายนะคะอย่างเช่นการเอาครีมในคุกกี้โอริโอนะคะออกแล้วบีบยาสีฟันใส่ลงไปแทนโอ้โหมิ้นเต็มปากเลยไหมอะหรือว่าการเอาอาหารออกแล้วก็เอาอย่างอื่นที่หน้าตาคล้ายกันเข้ามาแทนที่อย่างเช่นเอาหน้าเค้กที่เป็นน้ำตาลนะคะเป็นวิปครีมอะไรพวกนี้แล้วบีบ sour cream ลงไปแทนโอ้โห แล้วก็ยัง mass ไปถึงระดับประเทศนะคะ เมื่อ บี บี ซี มาร่วมเล่นด้วยในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด โดย บี บี ซี เนี่ยได้ทำสารคดีเกี่ยวกับชาวสวิสที่สามารถทำสวนสปาเกตตี้ได้ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวสปาเกตตี้ได้อะมันมันมันแบบนึกภาพดูดิ โดยที่เนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกว่า Swiss Spaghetti Harvest นะคะ แต่ว่าหลังจากออกอากาศไปนะคะ บี บี ซี ก็ถูกถล่มด้วยสายโทรเข้าว่าฉันอยากสั่งต้นสปาเกตตี้ จนสำนักข่าวต้องออกมาแถลงในวันรุ่งขึ้นนะว่ามันเป็นเรื่องโกหกของวันโกหกจ้า ส่วนทางฝรั่งเศสนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าในมันจะเป็นปลาเมษายนใช่ไหม เขาก็จะเอาปลากระดาษเนี่ยแหละค่ะมาติดหลังเพื่อนๆไว้โดยไม่ให้รู้ตัวเป็นการแกล้งกัน ส่วนฝั่งอังกฤษนะคะ ก็จะแกล้งกันโดยมาเฉลยว่าเป็น April Fool ที่หลังนั่นเองค่ะ แต่ว่าเขาก็จะเล่นกันถึงแค่เที่ยงวันเท่านั้นนะคะ โดยที่ถ้าใครเล่นกันหลังเที่ยงวันนะคะ ก็จะถูก consider ว่าเป็น April Fool ซะเอง ส่วนฝั่งสกอตแลนด์นะคะ เดิมที่เขาก็จะเรียก April Fool's Day ว่า Hunt the Gowk Day ซึ่งมาจากคำว่า Hunt the Gowk ซึ่งคำว่า gowk ในภาษา Scottish เนี่ยก็คือ a foolish person หรือว่าคนโง่นั่นเองค่ะ โดยเขาก็จะเล่นกันโดยการส่งจดหมายปิดซองนะคะ แล้วก็ขอให้คนอื่นนะคะ ช่วยนำจดหมายเนี่ยไปส่งต่อให้หน่อยแบบ feel แบบว่าโอ้โหมันเป็นสารที่สำคัญมากอะแต่ว่าในจดหมายเขาก็จะเขียนว่า Dinna laugh, dinna smile, hunt the gowk another mile ซึ่งคนที่ได้รับจดหมายนะคะ ก็จะบอกกับคนส่งสารว่าเฮ้ยอันนี้ฉันช่วยได้นะ แต่ว่าเธอต้องเอาไปส่งให้อีกคนนึงด้วย ซึ่งเนื้อความในจดหมายที่เอาไปส่งต่ออะค่ะ ก็จะเป็นเนื้อความเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็คือคนที่ถูกใช้ให้ไปส่งสารนั่นแหละค่ะ ถูกแกล้งแล้ว เช่นเดียวกันกับในไอร์แลนด์นะคะ ก็จะมีการเล่นคล้ายๆกันเป็นการส่งจดหมายต่อๆกันแบบนี้เหมือนกันค่ะ ในเหล่าประเทศนอร์ดิกนะคะ อย่างเช่นเดนมาร์ก สวีเดน ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ และฟินแลนด์นะคะ ก็จะฉลองวันโกหกกันถึงหน้าหนังสือพิมพ์กันเลยทีเดียว โดยก็มักจะเป็นข่าวหลอกๆนะคะ แต่ก็อยู่ถึงหน้าแรกกันเลย ส่วนในโปแลนด์นะคะ ก็เล่นกันหนักมากเลยทีเดียว ถึงขั้นที่เลโอโปลด์ที่หนึ่งนะคะ เวลาจะเซ็นจดหมายในวันที่หนึ่งเมษายนก็ต้องเซ็นย้อนหลังไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเพื่อเลี่ยงการเข้าใจผิดเลยทีเดียว ส่วนยูเครนนะคะ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ฉลองกัน โดยเขาฉลองกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เป็นพาเหรดเป็นแต่งตัวฟรีคอนเสิร์ต มีการแสดงต่างๆเลย ส่วนในประเทศอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเลบานอน อิหร่าน ตุรกี อิสราเอล หรือว่าสเปนนะคะ ก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ของอิหร่านจริงๆก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาเล่นกันวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ย มันเป็นวันที่สิบสามหลังจาก Persian New Year หรือว่าวันปีใหม่ของเปอร์เซียนั่นเองค่ะ โดยว่ากันว่าเขาเล่น prank กันแบบนี้มาตั้งแต่สมัย ห้าร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาลแล้ว ซึ่งสมัยนั้นนะคะ ก็จะเป็นสมัยของอาณาจักร Achaemenid Empire ซึ่งเป็นอาณาจักรอิหร่านโบราณนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การแกล้งกันโดยอ้างว่าเป็นวันโกหกเนี่ยก็ไม่ได้ถูกยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้อะบางอย่างที่ตลกสำหรับเขาอะคือเราไม่ตลกอะมันไม่นุก ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าแกล้งกันแบบนี้ในเรื่องงานนะคะ มันก็จะยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่อย่างเช่น กรณีของคุณเกล็นฮาวเลตนะคะ ที่เพื่อนร่วมงานของเขาอะก็แกล้งส่งโน้ตมาให้ว่าเขาจะต้อง present งานใหญ่ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งคุณฮาวเลตเนี่ยที่ลาไปพักร้อนก่อนหน้านั้นนะกลับมาก็โอ้โหตาแตกตาตื่นเลยรีบมาทำรายงานเพื่อจะให้ทันการ ซึ่งอันเนี้ยส่งผลให้เขาเครียดแล้วก็มีอาการหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอแล้วก็ต้องลางานไปในที่สุดค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานคุณฮาวเลตก็ต้องเกษียณก่อนวัยด้วยร้ายแรงมากเลยใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นผลพวงมาจากการเล่นกันในวันโกหกนั่นเองค่ะ ในด้านของสื่อต่างๆนะคะ บางข่าวที่ออกมาในวันโกหกอ่ะและเป็นข่าวจริงๆ ก็ถูกมองว่าเป็นโจ๊กเฉยเลย ถูกละเลยไปอ่ะสิ่งสำคัญ ในขณะที่บางข่าวที่แบบโหกะเล่นโจ๊กในวันโกหกอ่ะนั่นถูกเทคเป็นจริงเป็นจังเลย และในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดเลวร้ายลง การเล่นแกล้งกันในวันที่ หนึ่ง เมษายนก็น้อยลงด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุว่ามันไม่เหมาะสมที่จะมาทำข่าวแกล้งกันแกล้งกันตลกในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์ถึงชีวิตนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ คลายข้อสงสัยกันไปได้บ้างไหมเอ่ย ซึ่งถ้าใครมีแหล่งข้อมูลอื่นๆนะคะ และอยากจะมาแชร์เราก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ส่วนถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะคะ เราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆมาช่วยกันดูช่วยกันคลายข้อสงสัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ต่างๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ